มาดูเหตุการณ์ระทึกขวัญเมื่อวานนี้ ต้องใช้คำว่าตำรวจทางสระบุรีเขาสืบทราบใช่ไหม
ค่ะ
เป็นประเด็นว่ามีแก๊งยาบ้าวางแผนจะใช้รถตู้พยาบาลของมูลนิธิ เพื่อจะตบตาเจ้าหน้าที่ แล้วน่าจะมียาบ้าบิ๊กล็อตเข้ามาด้วยเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นการวางแผนตั้งแต่เที่ยงเมื่อวานนี้ผู้บังคับการภูธรสระบุรีพลตำรวจตรีชยานนท์มีสติ รับรายงานจากกองกำกับการสืบสวนภูธรสระบุรีว่าจะมีการขนยาบ้าจากเพชรบูรณ์มุ่งหน้าสระบุรี เส้นทางก็ สระบุรีเพชรบูรณ์นั่นแหละ เป็นรถตู้พยาบาลกู้ภัยติดสัญญาณไซเรนติดสติ๊กเกอร์ข้างด้วย ambulance ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แจ้งทะเบียนชัดเจน
เป็นทะเบียนกรุงเทพมหานคร
สั่งการให้ทั้งภูธรสระบุรีกับโรงพักเฉลิมพระเกียรติกับตำรวจทางหลวงผู้แคตั้งจุดสกัดบริเวณสี่แยกห้วยบง ถึงเวลาพบจริงๆน้องไบรท์
รถตู้เป้าหมายเปิดไซเรนค่ะแล้วก็ขับเข้ามาที่ตัวเมืองสระบุรีมาแบบเร็วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ส่งสัญญาณ
พอให้สัญญาณให้หยุดขอตรวจค้นปรากฏว่า
ไม่หยุดแล้วก็คนที่อยู่ในรถเนี่ยใช้ปืนยิงเปิดทางออกมา
แล้วขับรถข้ามเกาะกลางถนนวิ่งย้อนศรหลบหนี
มันหนีตำรวจ มันหนีตำรวจ ดีนะไม่ชนเรา จับยาบ้า ดีนะไม่ชนเรา
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะ รถตำรวจทางหลวงตำรวจภูธรสระบุรีขับไล่ตามอย่างกระชั้นชิดไม่กระชั้นชิดสิ คือผ่านสามแยกโรงพยาบาลสระบุรีสี่แยกหน้าโรงพักเมืองสระบุรีเข้าพหลโยธินมุ่งหน้าหนองแค
ดีนะไม่ชนเรา
จากนั้นเข้าวังน้อยอยุธยา หลบหลีกไปตามเส้นคลอง6คลอง7ปทุมธานี นี่จังหวัดที่3แล้วนะ
ค่ะ
คือใกล้มากก็ไม่ได้เนี่ยต้องไปเพราะอันตรายใช่ไหม
มีปืน
อ้าวขณะเดียวกัน ถึงบริเวณกองขยะหลังวัดแป้นทองโสภารามในซอยหทัยราษฎร์39ตรงคลองสามวาในกรุงเทพละ
คนที่อยู่ในรถเนี่ยโยนยาบ้าบรรจุกระสอบทิ้งออกมานะคะเสร็จแล้วก็ขับรถตู้กู้ภัยคันนี้ไปจอดทิ้งเอาไว้ที่ซอยสุวินทวงศ์44แต่คนในรถเนี่ยลงมาแล้วหลบหนีไป
ทราบในเวลาต่อมาว่ามีรถมารับ
มีรถกระบะกู้ภัยมารับไปอีกทอดหนึ่ง นี่ค่ะเห็นไหมคะ
โอ้โห
นี่ค่ะ
นี่ เพราะฉะนั้นบ่าย 3 โมงเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบกองขยะในป่ารกร้างซอยหทัยราษฎร์39แยก 10/8 คลองสามวา ปรากฏว่าเจอยาบ้า6กระสอบ
ประมาณ 2,400,000 เม็ดนะคะคนร้ายก็คือเอามาทิ้งเอาไว้ก่อนที่จะเอารถตู้ไปจอดแล้วก็มีรถกระบะมารับไปนั่นแหละค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น จุดต่อมากล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังหนึ่งในซอยอย่างที่บอกไปว่าเอารถตู้ที่ขับหลบหนีเอามาทิ้งเอาไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือช่วงประมาณสักบ่าย 3 โมงรถตู้กู้ชีพเนี่ยหลังจากที่เอายาบ้าทิ้งแล้วเนี่ยนะคะ ขับเข้ามาในซอยนี้ แล้วก็มีรถอีกคันหนึ่งลักษณะเหมือนเป็นรถกระบะกู้ภัยเหมือนกัน ขับตามหลังมาค่ะ แล้วก็มารับคนที่อยู่บนรถตู้ขึ้นรถ แล้วก็มีจังหวะที่ค่อยๆถอยออกจากซอยไปเนี่ยค่ะ
คือภาพวงจรปิดที่เจ้าหน้าที่ขอจากชาวบ้านไปเนี่ยบันทึกภาพคนร้ายเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งอันนี้ชัดเจนเลยที่มากับรถตู้คันที่หลบหนีมา
ใช่ค่ะ
ลงจากรถอีกคันเข้าไปพักพวกกันขับมารถทั้งสองคนออกไปให้รับทั้งสองคนนี้ออกไปนี่ ท่านผู้ชมฮะ เหตุการณ์นี้ ที่มาที่ไป เราไล่เรียงแต่ท่านผู้ชมดูภาพเหตุการณ์อีกทีหนึ่งผมก็อยากจะดูชัดๆอีกสักทีหนึ่งมันตื่นเต้นนะ ลองลำดับเหตุการณ์ดูนี่นี่นี่ นี่ นี่
เนี่ยค่ะ
ตอนไล่สกัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือท่อนที่หนึ่ง
ค่ะ
แหวกเลย
ตำรวจ
ตรงสี่แยก
แหวกเลย
ดีนะไม่ชนเรา
ค่ะ ข้ามเกาะกลางย้อนสอนไปทางนู้นเลยนะคะ
แล้วจากนั้น
จับยาบ้า
ล่าข้ามจังหวัด
ดีนะไม่ชนเรา
หลังจากนี้นี่ สระบุรี บางน้อยอยุธยา ปทุมธานีคลอง6คลอง7 เข้ากทมคลองสามวา4จังหวัด
ค่ะ
เป็นภาพเหตุการณ์อย่างนี้ เหตุการณ์นี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงน้องไบรท์ ทางผู้บังคับการภูธรสระบุรีพันพลตำรวจตรีชยานนท์ท่านบอก เหตุการณ์นี้นะครับ
ตำรวจสืบทราบค่ะว่ามีกลุ่มบุคคลน่าจะไม่ต่ำกว่า2คนจะใช้รถตู้กู้ชีพเปิดสัญญาณไฟไซเรนขนยาบ้าจากพื้นที่ภาคอีสานตอนบนโดยที่มีรถกระบะอีซูซุอีกคันหนึ่งต่อเป็นลักษณะเหมือนกับห้องเย็นท้ายกระบะเป็นรถนำจะขับมาจากอีสานตอนบนลงมาสู่พื้นที่ภาคกลาง
ซึ่งทราบต่อมาว่ามาจากจังหวัดเลย
ค่ะ
แล้วไปเพชรบูรณ์แล้วเข้ามาทางสระบุรี
ใช่เจ้าหน้าที่ก็เลยไปสกัดนะคะตรงที่จังหวัดสระบุรีก็เห็น2คันนี้วิ่งผ่านแยกห้วยบงตำบลห้วยบงของอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
มีรถนำทางด้วยอย่างที่บอก
มีรถนำทางเป็นรถกระบะอย่างที่บอกเรียกตรวจค้นแต่ทั้งสองคันไม่ยอมหยุดค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยใช้ปืนยิงยางรถกระบะที่เป็นรถนำหยุดกระบะเอาไว้ได้
อ๋อนี่ได้2 คน
แล้วก็คุมผู้ต้องหาเอาไว้2คนขณะที่รถตู้กู้ชีพเนี่ยขับหลบหนีจึงเป็นที่มาของการไล่ล่าอย่างคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
คือก่อนหน้าที่จะถูกสกัดเนี่ยตลอดทางคนร้ายเปิดไฟฉุกเฉินวับฉุกเฉินวับวับ
ก็เลยขับผ่านไปได้ทุกที่อย่างสะดวกเลยค่ะเพราะทุกคนเข้าใจว่าเป็นรถกู้ชีพเป็นรถฉุกเฉิน
แล้วขณะขับหนีก็หนีแบบนี้
ค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องไล่ตามห่างๆเพราะการจราจรเนี่ยหนาแน่น คนร้ายก็เลยเอายาบ้าไปทิ้งที่กองขยะแล้วขับรถไปจอดทิ้งอย่างที่บอกไป รวมระยะทางไม่ไกลหรอก 100 กว่ากิโล
ค่ะ
100 กว่ากิโลครับท่านผู้ชมฮะ สองคนที่จับได้ที่อยู่บนรถนำทางเนี่ยเป็นยังไง
อยู่บนรถกระบะเนี่ยค่ะก็สอบสวนนะคะก็ได้ทราบข้อมูลแน่ชัดว่าคนที่อยู่ในรถตู้พยาบาลที่มียาบ้า2,400,000 เม็ดเนี่ย เป็นสองสามีภรรยาซึ่งเป็นอาสากู้ภัยมูลนิธิแห่งหนึ่ง
จริง
จริง คือท่านบอกว่าเป็นกู้ภัยนะคะลักษณะก็คือขนยาเสพติดมาจากจังหวัดเลยเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพแล้วจะส่งต่อไปที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เคยก่อเหตุขนยาบ้าลักษณะนี้มาแล้ว2ครั้ง
รถ2คันนี้นะฮะเราไปสะกดรอยในพื้นที่ภาคเหนือมาแล้วก็เราก็ตามมาเรื่อยๆเหตุเราสังเกตง่ายจริงๆก็มีรถ ambulance นะฮะแล้วเมื่อคืนวิ่งมาก็เปิดสัญญาณเปิดไซเรนทั้งคืนด้วยอยู่ห่างบางทีก็หลุดมั่งอะไรมั่งแต่ว่า โชคดีที่มีไซเรนให้เราสังเกตรถคันนำฮะรถสเกลหน้าเนี่ยเราสามารถวอ20ได้ที่จุดที่จับกลุ่ม แต่รถคันนี้ฮะรถคันหลังเนี่ยจริงๆก็อยู่ใกล้กันแต่ว่าเขาใช้จังหวะของการมีไซเรนนะฮะแล้วคนก็เปิดทางให้รถตำรวจก็ติดขัดเรื่องรถตำรวจที่เป็นรถนอกเครื่องแบบที่ติดตามมาขึ้นไม่ได้รถของประชาชนซึ่งไม่ทราบข้อมูลเนี่ยเขาจะแหวกให้คิดว่าเป็นรถ ambulance เขาก็เลยหลบได้
กลุ่มนี้เขาใช้รถลักษณะนี้มากี่แล้วกี่ครั้งอะครับท่าน
ก็สองครั้งที่เราเห็นก็ใช่ครับคันนี้แหละครับจริงๆแล้วไม่มีการต่อสู้ครับไม่มีการต่อสู้ครับพอเข้าพื้นที่สระบุรีเราก็ให้ชุดในพื้นที่ตั้งด่านเพื่อสกัดจับตามยุทธวิธี
ยังไม่มีการต่อสู้ล่ะแต่ตอนที่หนีได้เป็น100 กิโลก็เพราะว่าชาวบ้านไม่รู้นึกว่ารถพยาบาล
ก็หลบทางให้
เปิดไฟว่าหลบให้ใหญ่เลย
ค่ะ
นี่
ดีนะไม่ชนเรา
ที่เห็นเมื่อสักครู่คือท่านผู้บังคับการนะ
ใช่ค่ะพลตำรวจตรี
ไฟเวทมาเลยตอนแรกผมนึกว่าใช่หรือเปล่าใช่ใช่ไหม
ค่ะท่านพลตำรวจตรีชยานนท์มีสติค่ะ
โอ้โห ท่านผู้ชม ยาบ้ามันน่ากลัวฮะ จุดนี้เท่าไหร่นะ
2,400,000 เม็ด